สวัสดีค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ค่ะก็วันนี้นะคะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 นะคะ โดยการนำของท่านพันเอกทวีรัตน์เบญจาธิกุลนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้การนะคะก็ได้มอบหมายให้ พันโทเสกสรรนะคะผู้จันทึกนะคะเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 นะคะลงมาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องบ้านฮูลูนะคะพร้อมทั้ง ให้มารณรงค์นะคะการฉีดวัคซีนและก็วิธีการป้องกันโควิด -19 กันเลยค่ะ
Jadi kata pakcik-pakcik mungkin kapal bulu kita ni ini atau tidak usaha pada hari ini พันเอกทวีรัตน์ kita sendiri hatta rakyat dia deh mari jumpa undang-undang mari ป้องกันรณรงค์โควิด-19 atau pakai kocak vaksin pada hari ini.
ค่ะก็ตอนนี้นะคะวิธีป้องกันของโควิด -19 นะคะก็มีหลากหลายวิธีนะคะที่ทางพี่ๆอสมก็ให้ความรู้กันไปแล้วนะคะส่วนวันนี้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องในหมู่บ้านฮูลูนะคะเพื่อที่จะให้ลงทะเบียนนะคะรับวัคซีนนะคะตอนนี้นะคะทุกเริ่มมีการรับลงทะเบียนกันแล้วนะคะพี่มีหลายช่องทางกันมากๆทีเดียวเลยค่ะ
ใช่ครับใช่แล้วนะครับ
ไม่ว่าจะลงกับพี่ๆอสมประจำพื้นที่นะคะโรงพยาบาลตำบลนะคะโรงพยาบาลหลักของอำเภอนะคะแล้วก็อีกอย่างที่สะดวกสบายก็คือหมอพร้อมค่ะ
ถูกต้อง ครับผม ถูกต้องครับลงทะเบียนหมอพร้อม
ใช่ค่ะสามารถลงได้ทางอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดได้เลยนะคะแล้วก็
สามารถโหลดได้เลย ครับ
ข้อมูลทั้งหมดนะคะจะเข้าไปอยู่ในระบบอัตโนมัติโดยตรงเลยนะคะแล้วก็ทำให้เราสะดวกสบายนะคะ
ครับ
ก็เมื่อเราลงชื่อเสร็จแล้วค่ะพี่
ใช่
ชื่อก็จะขึ้นตามลำดับนะคะเมื่อถึงเวลานะคะ
ใช่ครับ
ทางโรงพยาบาลจะติดต่อเรามาเพื่อให้ไปรับวัคซีนค่ะ
ต้องครับ
ค่ะตอนนี้วัคซีนก็เข้ามาแล้วนะคะพี่ก็เริ่มกันมีการทยอยไปฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ
ใช่ครับเข้ามาแล้วครับ อ่า Ya. Lepas tu beritahu kepada pakcik-pakcik kalau dalam muka hulu dah atau pakai tak ada kiloทะเบียนuntuk nak cek vaksin dah atau kiloทะเบียน.